เผลอไม่ได้ ลงไปแล้ว ตุ้มต้ามแล้ว สวัสดีนะคะ ทุกท่านจ๋า อยู่กับช่องพังคำแพงชาแนล เป็นอีหยังนี่ ไอ้เนี้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งอึ่งเล่นน้ำพี่น้อง อึ่งเล่นน้ำ เขาบ่ไปมุดหม่องหั้นเด้ เขาบ่ไปมุดหม่องมันลึกเด้พี่น้อง ละเบิ่ง เอา สิมาเล่นให้จั่งใดนั่น สิมาอันพอกโคลนบ่ เอาขึ้นแล้วบัดนี้ เอามาขึ้นมา เอา มื้อนี้คือเล่นน้อยเดียว อึ่ง อึ่ง เบิ่งอึ่งเล่นน้ำ อึ่งอายกล้อง อึ่งอายกล้องแล้ว อ๋อ เพิ่นพูน เพิ่นสิ <laughs> เห็นน้องงัว เห็นน้องบอบอ เพิ่นไปเบิ่งน้องบอบอ นี่ บ่ลง บ่ลง ลีลา ลีลา ความลีลาเป็นที่หนึ่ง อย่ากินดินเด้นั่น สิไปใส่ ผุ่นฟังละอองดาว ถู ฝั่งนั้นถูอย่างเดียว ถู ฝั่งนั้นถูอย่างเดียวทุกท่าน อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ อุ้ย อะไรอ่ะ ฮะ ตั้งหน้าใส่กัน ตั้งหน้าใส่กัน เอา เอา ไอ้โชว์ โชว์ โชว์ให้น้องงัวเบิ่ง อื้อ อื้อ เอา เอา คู่ โชว์นะคะ โชว์ เอ๊ะ ตัวอะไรมาเล่นน้ำ ตัวอะไรมาเล่นน้ำเนาะนี่ พี่น้อง แม่ น้องบอบอถามแม่ว่า แม่ ตัวอีหยังนะแม่ ใหญ่กว่าเฮาหน่อยเดียวหนึ่งเด้แม่ เอาเบิ่งทางพุ่นบัดนี้ ไอ้ยื้อ นี่ครับ ตีน้ำคู่ ตีน้ำคู่น้องบอบอ ไอ้ยื้อ พุ่น ฟังพุ่น ฟังพุ่นบ่กล้าลงเลยครับ ไอ้ เอาหมดแล้ว หมดแล้ว โอ้ย ตูดโผล่ ห่วงยางไม่จม ห่วงยางไม่จม เออ <laughs> ฮ่าฮ่า ห่วงยางไม่จม ห่วงยางไม่จม เอ้ย ถือคิงหลาย หมู่บ้านบ่ได้มา หมู่บ้านบ่ได้มา เอ้ย อุ้ย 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 ตูดโผล่ พี่น้อง โผล่แล้ว ถืกใจหลาย ถืกใจหลาย เอาสิไปขึ้นหม่องใดอีก เอาตอดเด้นั่น ตอดเด้นั่น นั่ง ลีลานั่ง พี่น้องเบิ่งลีลานั่ง เอ้ย ชึบ พึบ อึบ อึบ น้ำไม่ลึกนะทุกท่าน น้ำไม่ลึก น้ำไม่ลึก เฮ้ย เจ้าเฮ็ดอีหยังนั่น ฮะ เจ้าเฮ็ดหยัง เอาอีก ไปเยอะ อึ๊บ พื้น ถึกใจหลาย ถึกใจหลาย โชว์ โชว์น้องบอบอ พูนฝั่งละอองดาว ถูอย่างเดียว ฝั่งละอองดาว ถูอย่างเดียว ดาวถูอย่างเดียวจ้า ดาวบ่กล้าลง อึ่ง อึ่ง อึ่งใหญ่เล่นน้ำพุ้น คือมาลอยไปไกลแท้ โอ้ย มาไปไกลแท้เนาะมื้อนี้เนาะ คือไปไกลแท้อาจารย์ อาจารย์เอ้ย คือไปไกลแท้เนาะ เออ ไปก่อนเด้อนี่ พาน้องไปก่อนเด้อนี่ เว้ย ข่อยบ่นำไปเด้อนั่น เว้ย บ่นำไปเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ออม <coughs> มาเด้อ มาเด้อ บ่ไปนำเด้อนั่น บ่ไปนำเด้อนั่น ไปกินหัวบัว ไปมุดเอาบัวพี่น้อง
ไปลูก
อันนี้ก็
ไป บ่ไป
สิลอยเด้อน่ะ สิลอยเด้อนี่
เดินถอยมา
สิลอยไปใส่นี่ อันนี้สิลอยไปใส่นี่ เบิ่งขี้ไคลออก เบิ่งเพิ่นถู อันนี้สิลอยไปใส่ อ๋อ อันเก็บกินหน่วยอันนี้ ฮู้ว่าเขาย่านจังได๋ไป นาน นาน ข่อยว่าละตัวมาแม่ เอ้ย เขาบ่นำไปแล้ว ไปยืนขัดอยู่พุ่นแหม <laughs> ยิว <laughs> ยิว ยิว เขาบ่นำไป ยิว ว้าย ว้าย ว่าละตัว ว่าละตัว ยิว โอ้ เออ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาพี่ เออ เอาขึ้นมา เก็บขึ้นมา
เฮ้ย ว่าไปดิ เตือนลูก มา มา ถอยมา
เฮ้ย หัวหลุน อึ่ง อึ่ง พี่น้อง เบิ่งเด้อ อึ่งบ้านหนองบัวเล่นน้ำ อึ่งเล่นน้ำ อึ่งเล่นน้ำ เบิ่งหัวนั่น เอาขี้ตมใส่หัวเฮ็ดหยัง ฮะ เอาขี้ตมใส่หัวเฮ็ดหยัง เฮ้ย
ถอยมา
ถ้าเบิ่งเด้อนางสิขึ้นบ่ มารังแกกันกับน้องบอยอีกเลยนะ
มา มา
พูนสิไปขึ้นทางพูนเฮือใด เออ สบายใจเขาละมื้อนี้
เดินมา
เอา
เดินมา ถอยมา
เอาไปใส่
เดินเว้ย
ทางพี่ก็กินอันนั้น เก็บกินนั่นหน่วยอัน
ถอย
เก็บกินหน่วยอีหยังนี่แหม
ถอย
หน่วยจามจุรีเนาะค่ะเนาะ ทางพี่บ่เล่นเด้น้ำ ปื้อ
เอาประตูออกเลยไหม
สิไปลอยปลาหยาเพิ่นอีก เอารังแกกันบัดนี้ เอามาโชว์ตัว เจ้าอย่าไปนั่นเพิ่นตื่น ออม หวี เบิ่งเจ๊คำแพงเลย หวี พี่แม่หม่องเจ้าขึ้นอยู่ <laughs> พอมึงไปขึ้นหม่องเขาอยู่แม่ พ่อป่า ลูกหลาไปขึ้นหม่องหันเขาตื่น พี่แม่หม่องเจ้าของเคยขึ้นแม่ อุ๊ย จังใดจังค่อยมาเฮ็ดใส่เขาจังซั่น เบิ่ง เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งเรา ลีลามื้อนี้ลีลา บ่ อันนี้โดน ตีก่อน เดี๋ยวไม้เรียวในมือสั่น อย่ามารังแกเขาอยู่นี่ อย่ามารังแกเขาอยู่นี่ ไปขึ้นอีกหม่องอื่น นี่ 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 ได้แสแล้ว ได้แสแล้ว เฮ็ดหยังสิกินหญ้า อ๋อ เบิ่ง เห็นบ่นี่ เขาตื่นเจ้าเห็นบ่นั่น ฮึ <coughs> ลีลา ลีลาอีหลีเด้ มารังแกเขาซื่อๆ ได้ คันแข้ว ตีก่อน ตีก่อน ตีก่อนเนาะแม่ ไม้เรียวในมือสั่น เบิ่งหัว พุ่น เอาโคนมาปะหัว เอ้ย มารังแกเขา
มา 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 มา
ระวังงัวดีดเด้อนั่น ดีดเลย ดีดเจ้เลย
<laughs>
เอา มื้อนี้คือเล่นบ่โดน มื้อนี้เล่นบ่โดน เฮ้ย เฮ้ย พี่น้องไปลักหญ้าเขาอีกแล้ว บ่จื่อได้นั่น เสร็จเลย นี่สิไปลักหญ้าเขาแล้ว โอ้ย ปานนั้นก็อยากลงเนาะ เผลอบ่ได้เลยเนาะ <laughs> ลีลา มานี่สิมา พอตักสาดให้แหน่โอ้ย น้องบอ น้องบอมายู้ดาก ยู้ดาก เอา ยู้ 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 อีหยังเนาะนั่น น้องบอบอว่า อีหยังเนาะนั่น แม่นหยังล่ะบอบอ บอบอว่า เฮ้ย เขาเฮ็ดอีหยังนั่น ฮึแม่ ฮึ ฮึแม่ ฮึ <laughs> เฮ้ย งงงๆ เป็นงงๆ นะคะ เป็นงงๆ นี่ ขึ้นมาถู ขึ้นมาถู ขึ้นมาขัดสีฉวีวรรณ สิบ่ทักลาว ถ้าทักลาวปุ๊บ ลาวก็สิยืนอยู่ซื่อๆ พอสาดน้ำให้ปุ๊บ นางก็สิไปเลย หัวลุน <laughs> ไปมุดขี้ตม <laughs> มุดขี้ตม มุดขี้ตม ฝั่งนู้นก็จะไปแอบเอาหญ้า พ่อมัดโซ่ไว้ กะสั่นบ่ได้ซ้ำจับปูใส่กระด้ง เดี๋ยวโตต่อก็สิต่อย วิ่งต่อยได้ พ่อกลัวโดนต่อยอีกวันนี้นะ <laughs> วันนั้นแม่ขวัญปิดไลฟ์ไป ละอองดาวโดนต่อ โดนต่อต่อย วิ่งหางจุกตูดเลย นั่นเห็นบ่ พออันนี่น้ำให้ปึ๊บ นางก็บ่ถู เอาแปรงขัดก็บ่ออกดอก นี่ก็สิได้เอาแปรงขัดพอหลุดๆ ออกแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้อง ช่างเจ อึ่ง ช่างอึ่ง เบิ่งน้องบอบอ น้องบอบองง เอ๊ะ ตัวอะไรวะ คลิปนี้แม่ขวัญขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิจัดการเจซอยกันกับพ่อควาน เอาแปรงมาขัดๆ ออกแหน่จักหน่อย ยังบ่ออก ก็ออกจักน้อยๆ ก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมมาเบิ่งแยงนะคะ อึ่งบ้านหนองบัวเนาะค่ะเนาะ ขอฝากทุกท่านกดกระดิ่ง กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ช่องพังคำแพงชาแนลด้วยนะคะ ทุกท่านจ๋า เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเฮาเนาะค่ะเนาะ วันนี้แม่ขวัญขอจบไลฟ์ก่อน เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ ละอองดาว สวัสดีสวย สวยสวย ดาวสวย โอ้ย ลูกเฮียนนี่เฮ็ดงามงามพี่น้อง บ๊ายบายจ้า